สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูปูในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการหาราคาขายนะคะ ต่อจาก วันพฤหัสที่แล้วนะคะ ยังไม่จบนะครูแบ่งออกเป็นสองช่วงแล้วกันนะคะ เพราะว่า แบบฝึกหัดมันค่อนข้างเยอะนะคะ เรากำลังจะจบแล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้าสู่หัวใจของบทนี้แล้วนะคะ ก็คือการหากำไรขาดทุนแล้วก็หาราคาขายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอย้ำหลักการคำนวณหากำไรอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ การคำนวณหากำไรเนี่ยอ่ะถ้าเราจะหากำไรใช่ไหมคะอ่าเราก็เปลี่ยนกำไรที่อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วก็คูณกับทุนนะคะ ก็จะเป็นเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับทุนนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าได้กำไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากรู้ราคาขายของกำไรนะคะ นักเรียนก็เอาอะไรคะ อ่ะไม่ไปอะคะ ถ้าเราอยากรู้ราคาขายในเรื่องของกำไรเนี่ย เราก็จะเอาทุนบวกกับกำไรนะคะ แต่เราต้องรู้กำไรมาก่อนนะคะ เราถึงจะหาราคาขายได้เนาะ ต่อไปนะคะ การคำนวณหาขาดทุนนะคะ เราก็เปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของขาดทุนเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะเป็นเศษสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับทุนเนาะ พอเรารู้ขาดทุนปุ๊บ เราก็สามารถรู้ราคาขายของขาดทุนได้นะคะ โดยเอาทุนเนี่ยลบกับขาดทุนนะคะ แต่เรียนจะต้องคำนวณหาขาดทุนมาก่อนนะคะอ่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ครูให้เรียนไปทำการบ้านใช่ไหมคะ เป็นการเขียน อ่ะ การเขียนแสดงวิธรรมในหน้า ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ หลักการเขียนเนี่ยเราจะใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ คือ สองบรรทัดแรกเนี่ยเราจะอธิบายความหมายของกำไรหรือขาดทุนนะคะ ที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ แล้วก็บรรทัดที่สองเนี่ยเทียบที่หนึ่งนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ เพราะเราเขียนจนเป็นเซียนแล้วเนาะ เราสามารถตัดบรรทัดนี้ออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็หากำไรหรือขาดทุนก่อนนะคะ พอเราได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ย เราก็จะสามารถหาราคาขายของกำไรหรือขาดทุนได้เนาะอ่านักเรียนหยิบหนังสือมาแล้วก็ตรวจไปพร้อมครูปูเลยนะคะ ในหน้า ห้าสิบเจ็ด เนาะอ่าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูปูทำข้อหนึ่งข้อสองให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็ให้เรียนไปทำข้อสามจนถึงข้อหกเองนะคะ เดี๋ยวหยิบหนังสือมาแล้วก็ตรวจไปทีละบรรทัดตามครูปูเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า แม่ค้าลงทุนทำกล้วยทอด เก้าร้อย บาทใช่ไหมคะ ขายได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์อยากทราบว่าแม่ค้าขายกล้วยทอดได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไร เก้าร้อย ก็คือทุนใช่ไหมคะ ตรงนี้คือกำไร แล้วก็ส่วนตรงนี้คือราคาขายใช่ไหมคะ หรือขายไปก็ได้เนาะ อ่ะ เราจะต้องหาอะไรก่อน สเต็ปแรกเราจะหากำไรก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็จะบอกว่ากำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร สามสิบ บาทเนาะ ต่อไปเราตัดบรรทัดที่ทุน หนึ่ง บาทออกนะคะ เราข้ามมาเทียบที่โจทย์ให้เลยนะคะ ทุน เก้าร้อย บาท ขายได้กำไร เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ เก้าร้อย นะคะ เรียนก็ตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลย ชึบ นี่ก็จะเหลือเป็น บางคนอาจจะตัดเป็นสะ แบบนี้ก็ได้นะ เรียนไม่ผิดนะ นะ บางคนบอกว่าครูขาหนูไม่ได้ตัดเหมือนครูปัว นี่นะเรียนตัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเหลือเป็น สาม คูณกับ เก้าสิบ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า เขาได้กำไร สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้กำไรใช่ไหมคะ โจทย์อยากรู้ราคาขาย เราก็จะสรุปให้เขาว่าแม่ค้าเนี่ยขายกล้วยทอดได้เงินนะคะ ทุนบวกกำไรก็จะเป็นทุนของเราคือ เก้าร้อย บาทนะคะ บวกกับกำไรคือ สองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ เท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เขาขายไปทั้งหมดนะคะ รวมกับทุนและกำไรได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วเรียนก็สรุปคำตอบ ถ้าบรรทัดตอบไม่พอเรียนก็ตีเส้นขึ้นมาเนาะ แม่ค้าขายกล้วยทอดได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ ติ๊กถูกตามเลย ใครทำแบบนี้นะคะ ชึบ ใครไม่ถูกเรียนก็แก้ให้ถูกเลยนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาบอกว่าพ่อค้าซื้อปลาดุก หกร้อย บาท ทำปลาดุกย่างขายขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าขายปลาดุกย่างได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ อ่า หกร้อย ของเราก็คือทุนใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้คือขาดทุน ขายได้เงินเท่าไหร่ก็คือราคาขายนะคะ หรือขายไปก็ได้ โอเค อ่า ถ้าเราคิดแบบว่าข้อกาทำไงนะเรียน เราหาขาดทุนก่อนใช่ไหมเรียน ขาดทุน ห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ หกร้อย ใช่ไหมคะ คิดเร็วๆเลย ชึบชึบ ก็จะเหลือเป็น ห้า คูณ หก เท่ากับ สามสิบ รู้แล้วขาดทุน สามสิบ หาขายไปได้เลย ขายไปก็จะเป็น หกร้อย ลบกับ สามสิบ เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่ได้คำตอบแล้วเนาะ คิดเร็วๆนะคะ คิดแบบข้อกาเนาะ อ่ะ แต่ถ้าเขียนแสดงวิธีทำล่ะ ก็จะได้เป็น ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าติ๊กถูกเลยจ้าบรรทัดแรก ทุน หนึ่งร้อย บาท ขาดทุน ห้า บาทค่ะ ใครเขียนแบบนี้ติ๊กถูกเลย ต่อไป ทุนหกร้อยบาทขาดทุนเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณกับหกร้อยแล้วเราก็ตัดศูนย์ออกเป็นคู่นะคะก็จะเหลือเป็น ห้าคูณกับหกได้เป็นสามสิบเห็นไหมเหมือนตรงนี้เลยเนาะต่อไปดังนั้นพ่อค้าขายปลาดุกได้เงินถ้าเป็นขาดทุนเนี่ยเราจะเอาทุนนะคะก็คือหกร้อยลบกับสามสิบขาดทุนของเรา ลบสามสิบเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะครูชึบได้แล้วแล้วเรียนก็ตอบพ่อค้าขายปลาดุกย่างได้เงินห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไป ยากไหมเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปข้อห้าค่ะ อ่าข้อห้าร้านค้าซื้อตู้เย็น ห้าพัน บาท ขายไปได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายตู้เย็นราคาเท่าไหร่ นะก็จะบอกว่ายังไงอ่ะอันนี้คือทุนใช่ไหมคะนี่ทุน กำไร ขายไปหรือราคาขายก็ได้ โอเคนะ บรรทัดแรกก็หาเลยอ่ะแต่ถ้าหาเร็วๆล่ะ เราก็จะบอกว่ากำไร สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะคูณกับ ห้าพัน นี่ ศูนย์ตัดศูนย์ตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็จะเท่ากับสิบห้าคูณกับห้าสิบ เท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่เขาได้กำไร เจ็ดร้อยห้าสิบบาทขายไปเท่าไหร่เรียน ขายไปเรียนก็เอา ห้าพัน ใช่ไหมคะทุนบวกกับกำไร ก็จะได้เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอันนี้เหมาะกับข้อข้อที่เป็นข้อกานะคะอ่ะแต่ถ้าเขียนแสดงวิธรรมเราก็จะบอกว่ากำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรสิบห้าบาท ทุน ห้าพัน บาทขายได้กำไรเศษ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยคูณกับ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะอย่าลืมหน่วยนะศูนย์ตัดออกเป็นคู่ค่ะ นี่ก็จะเหลือเป็น สิบห้า คูณกับห้าสิบใช่ไหมคะได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะยังไม่เสร็จนะโจทย์อยากรู้ราคาขายเราก็จะบอกว่าร้านค้าขายตู้เย็นราคาทุนบวกกำไรก็จะเป็นอะไรคะ ห้าพัน บวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะครูนี่ได้แล้วแล้วเรียนก็ตอบแค่นั้นเองร้านค้าขายตู้เย็นราคา ห้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะถ้า ถ้าไม่พอก็ตีเส้นเพิ่มนะอ่าใครทำแบบนี้ติ๊กถูกเลยนะคะทีละบรรทัดเนาะ อ่ะต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหกนะคะเขาบอกว่าวิสรุตเนี่ยซื้อเครื่องออกกำลังกายนะคะราคา แปดพัน บาท ซื้อแล้วอาจจะออกกำลังกายจนหุ่นดีแล้วก็เลยขายขาดทุนนะคะขายไปขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะโจทย์อยากทราบว่าวิสรุตเนี่ยขายเครื่องออกกำลังกายราคาเท่าไหร่ นะเราก็จะอธิบายขาดทุนก่อนใช่ไหมคะ แปดพัน ก็คือทุนของเราค่ะ ตรงนี้ก็คือ ราคาขายขายไปหรือ ผู้จ่ายต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้เนาะอ่า เราก็จะอธิบายว่าขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุน หนึ่งร้อย บาทขาดทุน สิบสอง บาทต่อไป ทุน แปดพัน บาทขาดทุนเศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ แปดพัน นะคะตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลยชึบ ก็จะเหลือเป็น สิบสอง คูณกับ แปดสิบ ค่ะ สิบสอง อ่าใส่ศูนย์รอหนึ่งตัวค่ะ เอาศูนย์ตัวนี้ไปใส่รอหนึ่งตัวเอา สิบสอง คูณกับ แปด ได้ สิบสอง แปด เป็น เก้าสิบหก ค่ะใส่หน้าศูนย์นะเขาขาดทุนไป เก้าร้อยหกสิบ บาท ต่อไปยังไม่เสร็จเนาะเขาอยากรู้ว่าวิสรุตเนี่ยขายเครื่องออกกำลังกายราคา ขาดทุนนะเรียนก็เอาทุนลบกับขาดทุนใช่ไหมคะ แปดพัน ลบกับ เก้าร้อยหกสิบ นะ แปดพัน เก้าร้อยหกสิบ เท่ากับเท่าไหร่นะเรียน นี่ตั้งลบเลยค่ะ ใช่ไหมเหลือศูนย์เหลือสี่ตัวนี้ถูกยืมไปหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะเหลือศูนย์อ่าเหลือ เจ็ดพันสี่สิบ บาทค่ะ เจ็ดพันสี่สิบ บาท เขาขายไป เจ็ดพันสี่สิบ บาทนะตรงเลยนะคะแล้วเรียนก็สรุปคำตอบใครทำแบบนี้ติ๊กถูกเลยค่ะทีละบรรทัดเนาะ อ่ะต่อไปนะคะในหน้าห้าสิบแปดนะคะหน้าห้าสิบแปดเนี่ยครูปูไม่ได้ให้นักเรียนทำนะคะเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะจะเฉลยข้อแปดก่อนนะคะข้อแปดเนี่ย แม่ค้าซื้อน้อยหน่าราคาหกร้อยบาท ขายไปขาดทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ค้าขายน้อยหน่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ นะขาดทุนนะคะอันนี้คือ ทุนจ้าขาดทุน อันนี้คือ ขายไปราคาขายใช่ไหมจ๊ะ อ่ะเราก็จะอะไรก่อน หาขาดทุนก่อนใช่ไหมคะขาดทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุนหนึ่งร้อยบาทขาดทุนสิบห้าบาทอ่าต่อไปทุนหกร้อยบาทขาดทุนเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณหกร้อยบาทใช่ไหมคะ ตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลยชึบมาก็จะเหลือเป็น สิบห้าคูณกับหกค่ะสิบห้าคูณหกได้ เก้าสิบบาทนะคะยังไม่เสร็จเนาะโจทย์อยากรู้ราคาขายใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าแม่ค้าขายน้อยหนาได้เงินทั้งหมดนักเรียนก็เอาทุนก็คือหกร้อยค่ะ ลบกับ เก้าสิบเท่ากับห้าร้อยสิบบาทค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะแม่ค้าขายน้อยหนาได้เงินทั้งหมดห้าร้อยสิบบาท นักเรียนมันมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะที่คิดเร็วๆนะคะแต่ครูไม่ได้สอนลงในนี้นะกลัวมันไปตีกันนะคะเพราะว่านักเรียนเพิ่งเริ่มต้นเรียนเรื่องนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีวิธีการหาอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือหาแบบนี้ นะสมมติเรารู้โจทย์อยากรู้อะไรคะโจทย์อยากรู้ขายไปใช่ไหมคะ เราขาดทุน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เราสามารถรู้ขายไปเลยค่ะ ขายไปก็คือเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะรู้ว่าเราขายไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นักเรียนสามารถเอา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หาราคาขายได้เลยค่ะ ก็จะเป็น แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับทุนนะคะ ทุนของเราคือ หกร้อย นี่ เราสามารถคิดครั้งเดียวจบได้เลยนะคะ แต่ครูไม่ได้สอนลงไปในเนื้อหานะ เพราะว่า ทั้งหากำไรทั้งหาขาดทุนหาราคาขายนะคะ เอาวิธีเดียวแค่นั้นพอเนาะ แต่ถ้าเราชำนาญแล้วเนี่ย พอเราขึ้นไปในระดับสูงเนี่ย เราจะ เข้าใจวิธีนี้เองเนาะ นี่ ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่เรียน แปดสิบแปด คูณกับ หก ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่นะเรียนก็ตั้งเลย แปดสิบแปด คูณกับ หก แปด คูณ หก ได้ สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด เดี๋ยว ถูกไหมเนี่ย มัน สิบห้า โทษทีนะเรียน ตรงนี้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครูไปจำมาจากข้อไหน นี่ ตรงนี้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบห้าเปอร์ หนึ่งร้อย ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเป็น แปดสิบห้า เนาะ ตรงนี้ของเราต้องเป็น แปดสิบห้า นะลูก โทษที โทษที ครูไปจำมาจากข้อ น่าจะเป็นข้อก่อนหน้านี้เนาะ ที่เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า เรารู้ขาดทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ถ้าเราอยากรู้ขายไปว่าเราขายไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้เราเรียนเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเรียนก็จะรู้ว่าเราขายไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครูลบไม่ได้นะคะ เพราะว่า ครูไม่ได้ซื้อแอปต่อแล้วเนาะ เพราะว่าเราจะเปิดเรียนแล้วนะคะ โทษทีนะที่ครูเขียนทับอย่างนี้เนาะ อ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอปุ๊บเราสามารถเอา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณหาได้เลย ก็จะเป็น แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับทุนนะคะ แล้วเรียนก็ตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลยนี่ อ่า มันก็จะเหลือ แปดสิบห้า คูณกับอะไรคะ คูณกับ หก อ่า นักเรียนก็ตั้งเลย แปดสิบห้า คูณ หก ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ ใส่ศูนย์ทด สาม นะคะ หก คูณ แปด เป็น สี่สิบแปด บวก สาม เป็น ห้าสิบเอ็ด นี่เราได้แล้วขายไป หนึ่ง ห้าร้อยสิบ บาทนะเรียน เหมือนกับตรงนี้เลยนะคะ แต่ครูไม่ได้สอนลงไปในเนื้อหาตรงนี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะตีกันเนาะ บางคนเนี่ย พอได้ไปหลายวิธีแล้วกลายเป็นงงนะคะ ครูก็เลยเลือกวิธีเดียวว่าให้เรียนหาขาดทุนออกมาก่อนใช่ไหมคะ นี่หาขาดทุนออกมาก่อนแล้วค่อยหาราคาขายดีกว่านะคะ ทำเป็นสเต็ปไปก่อนเนาะ อ่ะ แต่มันก็มีวิธีคิดเร็วๆนะคะ ก็คือแบบที่ครูสอนแบบนี้ อ่ะ แต่มันก็เหมาะกับที่เราเอาไปทำเป็นข้อ เอ่อข้อกานะคะ ต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดอ่าย้อนมาข้อเจ็ดเนาะ ข้อเจ็ดเนี่ยธิดารัตน์ซื้อถุงผ้ามาราคาโหลละ ราคาโหลละนะคะ โหลละเนี่ยมีเท่าไหร่นะเรียนมีสิบสองชิ้นใช่ไหมอ่า โหลละ หนึ่งพันแปด อ่า หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะ ขายไปได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์อยากทราบว่าธิดารัตน์ขายถุงผ้าราคาใบละเท่าไหร่ ตอนซื้อมาเนี่ยซื้อเป็นโหลเห็นไหม แต่เวลาขายขายเป็นใบนะคะอ่าข้อนี้จะหา สองสาม ขั้นตอนนะคะ เราจะอะไรอ่ะอันนี้คือทุนนะคะ อันนี้คือกำไร อันนี้คือราคาขายค่ะ อ่าเราจะหาก่อนว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าเราจะหากำไรก่อนนะอ่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุน หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร สิบ บาท เหมือนเดิมค่ะ เอาวิธีดั้งเดิมของเรานะคะ วิธีหากำไรก่อนแล้วค่อยหาราคาขายเนาะ ต่อไปทุน หนึ่งพันแปดสิบ บาทได้กำไร เศษ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ นักเรียนก็ตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลย ศูนย์ระหว่าง หนึ่ง กับ แปด เนี่ยไม่ตัดออกไม่ได้นะ นะต่อไป ก็จะเหลือเป็นอะไรคะ เหลือเป็น หนึ่ง คูณกับ หนึ่งร้อยแปด ใช่ไหม อ่าเขาได้กำไร หนึ่งร้อยแปด บาทนะคะอ่าเราจะบอกก่อนนะคะว่านะ ธิดารัตน์เนี่ยขายถุงผ้าราคาโหลละ เราจะบอกเป็นโหลก่อนนะ แล้วค่อยหาเป็นใบนะคะนะธิดารัตน์ขายถุงผ้าราคาโหลละ นักเรียนก็เอาทุนบวกกับกำไรนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปด เท่ากับ ตั้งก็ได้นะเรียน บางทีมองด้วยตามันอาจจะผิดเนาะ แปด แปด อ่ะเลขสวยมากเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ต่อไปยังไม่จบนะ เราหาเป็นโหลแล้วนะคะอ่านี่เห็นไหม แต่โจทย์อยากรู้เป็นใบนะคะ นักเรียนจะต้องเอา ราคาทั้งหมดเนี่ยไปหารกับ สิบสอง ถุงนะคะ เพราะโจทย์อยากรู้เป็นใบเนาะ บางคนบอกว่าแล้ว สิบสอง มาจากไหน สิบสอง มาจากโหลค่ะ เขาซื้อมาเป็นโหลแต่เวลามาขายมาขายเป็นใบนะคะอ่าต่อนะหน้าถัดไปอ่า ชึบอ่าตรงนี้เป็นข้อเจ็ดนะ อ่าต่อนะอ่าเราก็จะบอกว่าถุงผ้าหนึ่งโหลมี สิบสอง ใบนะคะธิดารัตน์ขายถุงผ้าราคาใบละ หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ หารด้วย สิบสอง ก็จะตก เก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งใบเนี่ยขาย เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า แล้วเรียนก็สรุปคำตอบว่าธิดารัตน์ขายถุงผ้าราคาใบละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่คือวิธีที่เราเรียนมาแบบว่าหากำไรก่อนแล้วค่อยหาราคาขายใช่ไหมคะ แต่ถ้าหาแบบวิธีเมื่อกี้ ที่ครูปูหาแบบไหน หาราคาขายเลยใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะบอกว่าอะไรเรียนถ้าเป็นเรื่องกำไรอะ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราขายไปเท่าไหร่ ขายไป ถ้าเป็นเรื่องของขาดทุนเนี่ยเราจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับขาดทุน แต่ถ้าเป็นเรื่องของกำไรเราจะเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับกำไรค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสดงว่าเราขายไป หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเอา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ มาหาราคาขายได้เลย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ คูณกับทุนของเราคือ หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ ตัดศูนย์ออกเป็นคู่เลย อ่ะ ชึบ ก็จะเหลือเป็นอะไรคะ สิบเอ็ด คูณกับ หนึ่งร้อยแปด นะ ต่อไปเรื่องก็ไปตั้งคูณใช่ไหมคะ สิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยแปด นี่ ก็จะได้ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง นี่ เหมือนกันค่ะ ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหมือนกันนะคะ แล้วเรียนก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตัวนี้ ไปหารด้วย สิบสอง นะคะ แต่ตรงนี้เหมาะกับข้อที่เป็นข้อกานะคะ เพราะครูไม่ได้สอนวิธีการเขียนที่เป็นขายไปเลยนะคะ อ่า แต่สอนเสริมให้นะคะ บางคนอาจจะเข้าใจนะคะ แต่บางคนไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ เราใช้สเต็ปเดิมของเรานะคะ ที่หาเป็นขั้นตอนเนาะ เราหาเป็นอะไรก่อน หาเป็นกำไรก่อน แล้วค่อยหาราคาขาย หาขาดทุนก่อน แล้วค่อยหาราคาขายนะคะ นี่คือสเต็ปของเรานะคะ เราใช้สเต็ปสองสเต็ปดีกว่า เพราะว่าเราเข้าใจกว่า แต่ถ้าใครเข้าใจวิธีนี้ก็นักเรียนสามารถเอาไปต่อยอดในข้อกา หรืออาจจะเตรียมสอบเข้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวสรุปนิดนึงนะคะ สรุปการคำนวณหากำไรนะคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนกำไรเนี่ยที่อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วคูณกับทุนนะคะ อันนี้น่าจะแม่นแล้วเนาะ แล้วก็ราคาขายของกำไรเนี่ยก็เอาทุนบวกกับกำไรนี่คือ สเต็ปที่หนึ่ง สเต็ปที่สองนะคะ แต่ถ้าสเต็ปเดียวก็คือแบบที่ครูสอนเมื่อกี้เนาะ อ่า ถ้าใครเอาไปใช้ได้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้เรียนใช้วิธีนี้นะคะ สเต็ปแรกหากำไรก่อน สเต็ปที่สองหาราคาขายเนาะ ส่วนขาดทุนนะคะ สเต็ปแรกนักเรียนหาขาดทุนออกมาก่อน ก็จะเป็นเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนและคูณกับทุนเนาะ step ที่สองหาราคาขาย นักเรียนก็เอาทุนลบกับขาดทุนเนาะถ้าเป็นเรื่องของขาดทุนเนี่ยอันนี้คือ step ที่สองนะคะมันก็จะง่ายเนาะแต่ถ้าเป็นการเขียนแสดงวิธีทำนะคะอ่าเราจะใช้หลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์บรรทัดแรกเขียนอธิบายความหมายของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะที่เป็นกำไรหรือขาดทุนนะคะส่วนข้อสองเนี่ยเราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เทียบหาที่หนึ่งนะคะแล้วก็ข้อสามเนี่ยเราจะหากำไรหรือขาดทุนก่อนนะคะจากสูตรเมื่อกี้แล้วค่อยหาราคาขายเนาะถ้าเป็นกำไรก็เอาทุนบวกกำไรถ้าเป็นขาดทุนก็เอาทุนลบขาดทุนแค่นั้นเองค่ะไม่ยากเนาะเราถึงหัวใจแกนหลักของบทนี้แล้วนะคะก็คือเป็นเรื่องของกำไร ขาดทุนแล้วก็ราคาขายเนาะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะคะในเรื่องของการทำย้อนกลับให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้าเราได้สามหัวข้อหลักๆกำไรขาดทุนราคาขายเนี่ยนักเรียนบรรลุเป้าหมายในบทนี้แล้วนะคะอ่ะสำหรับการบ้านในวันจันทร์นะคะวันนี้ก็จะเป็นข้อเจ็ดข้อแปดนะคะที่ครูปูเฉลยเมื่อกี้เลยนะคะนักเรียนก็ทำตามได้เลยนะคะบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำเนาะอาจจะนั่งฟังนะเรียนก็ย้อนกลับมาทำนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในวันที่หนึ่งเนี่ยครูจะพยายามไล่ตรวจ ที่เรียนทำทั้งหมดนะ เพราะอะไร ครูให้เรียนทำแล้วครูก็เฉลยหมดแล้วแต่มีคนลักไก่ไม่ทำนะคะบางคนหนังสือยังยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะจะให้คะแนนจาก บทนี้เนี่ยจะให้คะแนนจากที่เรียนทำทั้งหมดเลยนะคะเรามีใบงานที่ให้ทำแค่สองใบงานเนาะส่วนที่เหลือก็เอาจากที่ครูเฉลยนี่แหละนะคะเก็บเป็นคะแนนเก็บเนาะเพราะเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้ทำนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย เยอะมากเลยนะคะเพราะมันตั้งแต่หน้าอะไรแล้วเนี่ยมันใช้เวลาตั้งหนึ่งเดือนเลยใช่ไหมคะบทนี้ตั้งแต่วันแรกเลยที่เราสอนนะคะบทประยุกต์เนี่ยเป็นบทที่คือถ้าใครเข้าใจเรียนจะบรรลุเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้เนี่ย คือไม่ได้เลยนะคะเรื่องบทประยุกต์แล้วมันเอาไปใช้ต่อยอดสูงขึ้นไปเลยนะคะใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเรื่องบทประยุกต์เนี่ยจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะการทำงานเรื่องของการ ฝากเงินเรื่องของการค้าขายการเล่นหุ้นเนี่ยอยู่ในบทประยุกต์หมดเลยนะคะถ้าเรียนได้ในบทนี้เนี่ยเรียนสบายมากเลยนะคะแล้วเวลาเรียนไปเรียนป หก เรียนม หนึ่ง ม สอง เรียนสูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะง่ายเนาะถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของเงินฝากก็จะง่ายแล้วในระดับชั้นป หก นะคะ เราใช้เวลา หนึ่ง เดือนเลยนะคะ เพราะกว่าเราจะเข้าถึงแกนหัวใจสำคัญของบทนี้เนี่ย เราใช้เวลาแบบเยอะมากนะคะ เพราะเราต้องไล่ตั้งแต่อะไรเนี่ย อธิบายเรื่องของเปอร์เซ็นต์ เรื่องของร้อยละ เรื่องของความหมายกำไรขาดทุนใช่ไหม เราต้องรู้ยิบย่อยทั้งหมดก่อนที่จะรวมเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนแล้วก็ราคาขายเนาะ ใครที่ยังไม่ทำเนี่ยรีบเคลียร์เลยนะคะ แล้ววันจันทร์เนี่ยเราเจอกันนะคะ อ่า เราก็จบบทนี้แล้วสำหรับ หนึ่ง เดือนนี้เนาะ อ่า แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เราจะทำย้อนกลับเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะ จะเจอกันในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการสอนในเรื่องของการหาราคาขายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เด้อ See you again tomorrow.